จะมีสักคนบ้างไหม ไม่ใช่ FC ตัวยง แต่ขอให้รักมั่นคงตลอดไป
ขออนุญาตแกะใส่จักหน่อยครับผมเฮ็ดน้ำซุปก่อนอันนี้ เป็นน้ำ สะอาดแล้วก็ ใส่ น้ำซุปจักหน่อยใส่เกลือครับผมใส่เกลือ ตัดข้าว เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดครับผมล้างอึ่งสะอาดแล้วก็สิเอาลงขออนุญาตตัดไปตอนเอา อึ่งลงเลยครับ รอน้ำเดือดก่อน ประมาณ จักนาทีวะ กาเอาครับเบิ่งไฟก่อน15 นาทีครับ มาผมหลังจากที่เอาลงแล้วครับ บ่ถ่ายตอนเอาลงครับผมเดี๋ยวหาลางคนก็สิว่าอันนี้อีก บ่จำเป็นก็บ่อยากฆ่าสัตว์ตัดชีวิตครับผม บอกวิธีก่อนนะครับเมื่อกี้นี่ก็เอาน้ำเดือดๆแล้วก็ เอาอึ่งใส่ถุงแยงครับผมแล้วก็เอาลงแช่น้ำเดือดๆแล้วเอาออกไปล้างน้ำสะอาดนะครับอีกทีหนึ่งล้างสะอาดแล้วเราจะเอามาลงทีหนึ่งแล้วก็ตามด้วยเครื่องครับอันที่นี่ เครื่องหอมครับมาผมหลังจากที่เอาลงแล้วครับ บ่ถ่ายตอนเอาลงครับผมเดี๋ยวหาลางคนก็สิว่าอันนี้อีก บ่จำเป็นก็บ่อยากฆ่าสัตว์ตัดชีวิตครับผม บอกวิธีก่อนนะครับเมื่อกี้นี่ก็เอาน้ำเดือดๆแล้วก็ เอาอึ่งใส่ถุงแยงครับผมแล้วก็เอาลงแช่น้ำเดือดๆแล้วเอาออกไปล้างน้ำสะอาดนะครับอีกทีหนึ่งล้างสะอาดแล้วเราจะเอามาลงทีหนึ่งแล้วก็ตามด้วยเครื่องครับอันที่นี่ เครื่องหอมครับ นี่ผมก็สิมี ที่จังผมบอกตั้งแต่ที่แรกครับก็สิเป็นตะไคร้แล้วก็ข่าครับ ข่านี่ผมเจียวหากมันนำครับผมต้องเอาหากมัน คือกันกับตะไคร้ครับผมหอมที่สุดของตะไคร้ก็ เป็นใบครับ แต่ว่าใบมันกินบ่ได้ซื่อหันจะเอาความหอมน่ะก็คือใบตะไคร้หอมสุดอันนี้ก็ข่าคือกันครับผมหาก เอาหากมันนำแล้วก็ผักเพี้ยวนี่เราไปใส่สั่วช่วงสุดท้ายครับ เดี๋ยวสิ ซอยทุบแล้วก็เอาลงไปใส่เลยครับที่นี่ เดี๋ยวสิเอารวมๆกันแล้วก็สิ บรรยายอีกทีนึงครับก็สิมี เพราะว่าจับ ไอ้มือหนึ่งจับโทรศัพท์เนาะครับเนาะ ก็สิมีบักขามครับผมที่เห็นอยู่ก็สิมีบักขามบักพริกแล้วก็ ข่าตะไคร้ ซอยเรียบร้อย ข่าตะไคร้บักพริกผมก็ปาดครับผม บักพริกอาดแหน่หน่อยครับผมแต่ว่าแซ่บแน่นอนครับ ก็สิมีบักขามส้ม ข่าตะไคร้ตามลงไปเลยครับที่นี่ ปึ๊บ นี่ คล้ายๆต้มแซ่บแหละครับแต่ว่า เด็ดไอ้ บ่คือหมูก็คือใส่น้ำปลาแดกครับผม วัตถุดิบนี่สิบ่ใส่ ไอ้รสดีครับ สิใส่น้ำปลาแดกกับเกลือปรุงที่แรกครับผมตัดข้าวเกลือนี่คุณสมบัติของมันก็คือ บ่ให้คาวครับผม ใส่ตั้งแต่ที่แรกแล้วแล้วก็ มากรองน้ำปลาแดกใส่เลยครับที่นี่ ปึ๊บนี่ครับผม ต้องใส่ตะแกรงกรองปลาแดกครับ เทลงเลย เดี๋ยวสู้ปลาแดกหน่อยก่อน ปึ๊บ ปลาแดกแบบเฮ็ดเองครับผม เป็นปลาแดกปลาเข็ง ปลาค่อ ปลาขี้เดือดครับ โอ้โห บ่ ถ่ายคนเดียวครับผม ตอนนี้มันก็สิบ่เพอร์เฟกต์ปานใดครับ แต่บอกเลยว่าแซ่บแน่นอน เทลงเลยน้ำปลาแดก จุดนัวครับผม จุดนัวก็คือปลาแดกครับ เอาตัวมันกรอง เดี๋ยว นี่ เอาตักน้ำอึ่งคล้ายๆแกงหน่อไม้ หาลางคนเบิ่งคลิปเก่าๆเนาะ ก็จะเห็นแม่กรองปลาแดกครับผม เอาน้ำตักใส่ปลาแดกปีกว่าครับ เคี่ยวไปเคี่ยวมามันก็สิ พวกเนื้อปลาแดกมันก็สิผุยผ่านลอดช่องลงไปนัวครับผม นะ ลองเฮ็ดเบิ่งครับ แซ่บแน่นอนครับ ต้มไก่ก็ได้ หาคนเบิ่งคลิปลูกอีสานก็สิมีแบบนี้แหละครับ ใส่น้ำปลาแดกแทนครับผม ได้มาสูตรนี้ได้มาจากสกลนครครับ ไปออกทริปกับลูกอีสาน ทีแรกก็ เอ้า งงคือกันครับ งึดครับ มันจะต้มไก่ใส่ปลาแดก แต่ว่าพอชิมเบิ่งแล้วได้ถามสูตร มันจะออกมาเฮ็ดแซ่บครับ สิมีสัตว์กลายพันธุ์นำจักหน่อย หนอน ปกติ ปึ๊บ นี่ อันนี้สิเอาถิ่มครับผม มันที่นี่ยังแต่ก้าง ทิ้งไป ต้องให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับ จั่งกรองปลาแดกได้ แต่ว่า โอ้โห ไข่เอาปล่อยแปะ ตามด้วยผงชูรสจักหน่อยครับผม บ้านเฮาเอิ้นผงชูรส อยู่ลาวมันจะเอิ้นผงนัวผม บ้านพี่โต ใส่หลายเลยครับ ก็คืออันนี้ต้องบอกไว้ก่อน ผมเฮ็ดให้กินต้องเฮ็ดตามปากเจ้าของครับ อันจั่งสิแซ่บ อันเฮ็ดตามปากคนอื่นนี่บ่แซ่บครับผม ผู้ใดมักนัวก็ใส่หลายๆครับ มักส้มก็ใส่บักขามหลายๆ มักเผ็ดก็ใส่พริกหลายๆ ประมาณนี้ครับ อาจสิมัวจักหน่อยครับ คิดว่าบ่ต้องซิมอีกเลยซ้ำไปครับผม ส้มก็พอดีแล้ว แล้วก็นัวพอดี รอจักคราวครับผมจั่งสิ คำว่าซั่ว คำว่าซั่วก็คือสิใส่บักพริกข้าวคั่วตามทีหลัง กับไอ้ใบบักแพวที่เตรียมไว้นะครับ แต่ว่าอันนี้รอให้มันสุกได้ที่ก่อนครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตัดไปอีก 20 นาทีครับผม เอาไปซั่วเลยครับที่นี่ ปึ๊บ นี่ครับผมพอดีเพื่อนป่องมาพอดีครับ มาทุ่มพอดีมาจะไปเฮ็ดงานไอ้ขับรถที่สามไส้ครับผม พอดีกินข้าวแลงนำกัน กะโทรชวนนะครับมากินข้าวแลงปะเอายกหมอไปนะ เฮ็ดงานขับรถครับ
โอ้ฮ้อนครับ
เลยบ่ค่อยมีเวลา เฮ็ด YouTube ปานใดก็อยากเฮ็ดอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า หลายคนก็เคยเบิ่งเนาะครับเนาะในไอ้คลิปที่ผมเคยโฆษณาไปแล้วก็ฝากติดตามนำครับผมช่องหยังกระป๋อง
ป๋อง Channel ครับ
บอกซั่นนี่เดี๋ยวจังโฆษณากันอีกทีนึงครับผมเดี๋ยว ใส่ให้ เพื่อนปองสั่วเลยครับ
นี่บ่ ครับแก้วเนาะ
ส่วนนี้ตามสูตรเฮาเลยมันสิเสียชื่อคลิป
ใส่แก้วครับ
ซอยเนี้ยซอยเนี้ย
บ่เฮาเอาแต่ใบมันเลยครับ
อ๋อ เดี๋ยวเฮาเตรียมขัวใส่ผักแพรวลงไปเลยครับใส่ข้าวคั่ว
แล้วเฮาอีกมาใส่ข้าวคั่วครับ ช้อน
ทัพพี ข้าวคั่วตำเองไง
นี่ครับ
พอดีเลยมีหมู่กินข้าวแลงครับผม ตอนนี้
แล้วก็ยังมีพริกผงครับ
เดี๋ยวเราจะเป็นคนไหนนี่นะเฮ้ยเพราะว่าเดี๋ยวเสียงอันนี้ ตามด้วยพริกผงครับผม ได้เฮ็ดคลิปอยู่ซุมื้อนี้ของมิวสิก
ก็ วันนี้มีเวลาว่างอยู่ครับ
หาโอกาสเด้อ
ครับ
ฝากติดตามน้องครับผมปอง Channel ครับผมเป็นภาษาไทย ก็สิมีผมนำ เข้าไปเบิ่งครับผมช่อง YouTube เข้าไปให้กำลังใจครับผม ชิมมึงด้วยเป็นไงรสชาติ
ใช่ไหม
ได้ซื้ออยู่เล็ก
สีเลยครับ
บ่ โอ้โหแสดงว่านี่เรามาซะกินเลยพอดีครับผม ไปจัดสถานที่นั่งกินเลยมา
ไปครับ
หาวัดดีกล่องก่อนมาที่
สวัสดีครับสวัสดีทั้งกายอีกทีนึงครับ
นี่ครับผมชมหน้า ยูทูบเบอร์
ช่องป๋อง Channel ครับฝากติดตามน้ำด้วยครับ
คนที่ตามไปแล้ว
ตอนนี้ 32ครับ
หวัดดีคนที่กำลังเบิ่งเป็นทางการอีกรอบหนึงครับผม
อันนี้ผมจะจำเป็นกบเลยนะครับ
อู้เอา เสียงยังซุ่มๆอยู่ ไม่แม่นบ่กินกบก่อนผู้หานี่
แมนครับ
บ่
จำเป็นกบก่อนนะครับ
กบหม่องไหนแซ่บสุดนี่
ตรงน่องมันแล้วครับนี่ครับ
โอ้กินไป
ขออนุญาตนะครับมันห่อน
บ่ได้เฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดแจ่วครับส่วนนี่ ใบบักแพรวใส่แล้วบ่ เพราะว่า อาจสิแบบว่าทุลักทุเลจักหน่อยผมอาจสิบ่ ได้แบบ เจ้าเอิ้นหยังก็อนามัยปานใดครับผมขอโทษขออภัยไว้หลายๆครับผมมา
ขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวเรียกอึ่งตัวมันเป็นใคร
เป็นขาไหมครับ
ไปเฮ็ดงานอยู่สามไส้บ่
แม่นครับ
ขับรถครับผม ผู้ใดติดต่อได้นะครับผมขับรถนี่สุดยอดครับเทรลเลอร์อิหยังก็ได้ครับผม ตกงานอยู่ช่วงนี้ก็คือคำว่าไปเฮ็ดงานนี่ก็คือ เป็นงานที่คล้ายๆว่า standby มาเฮ้ย
แม่นครับ
บ่แม่นว่างานประจำครับ
เนี่ย เขากินกบนี่เขาต้องกินตรงน่องมันก่อนเด้แม่นบ่เพื่อน
แม่น กินเหล้าขาวมาเลย เริ่มจะลิ้นรั่วๆ
ก็ มีเป็กหน่อยหนึงครับเพราะกินข้าวแซ่บ
ฝากช่องเจ้าของรู้ลองฝากช่องรู้เป็นจากขั้นเจ้าของเบิ่งอยู่บ่เอาครับผมตัดชิ้นเอาครับผม พูด ลองโฆษณาให้ดูโฆษณาให้หลายคลิปแล้วลองให้เจ้าของช่องโฆษณาเองดู
ก็ ฝากติดตามนำด้วยครับช่องป๋อง Channel ครับ ตอนนี้ผมว่าได้ว่างนะครับ ถ้าเฮ็ดงาน
โอ้หมาหอนมีฮอตเอฟเฟกต์เนาะ นี่ครับผมมา อึ่ง โอ้
เป็นไง
ฮ้อน
ถ้าอยากว่าบ่ทักมักพริกสดบ่
งาม
เดี๋ยวมีจัดให้คำนะ มาครับเนี่ย
บ่
นี่บอกแล้ว
ยังให้เอาไปเล่นแบบอย่างนิดหน่อยไปเล่นแบบ
เดี๋ยว บ่ทักลองมือนะครับ สักคำหนึ่งครับ
ไม่เผ็ดครับ หมกพริกยังสีมันบ่เผ็ดนะครับเพราะว่าอย่างเมื่อกี้
มันหวานมันสุกเลยครับ
มันหมกพริกน่ะเผ็ดอยู่ในครับผมอันนี้ก็คือผมพาแล้วก็ในมันออกแล้ว เข้าเต็มปากอยู่
เขาจะว่าหวานคือม่วงสุกเด้ เอาพริกมันสุกแล้วมันก็หวาน
นั่นมา
แม่นครับ
ผมรู้ไหม
ไปลองอึ่งมึง
ผมรู้ไหมเลยเนี่ย พอดีไอ้หมูมาจะเห็นงานกับผม แล้วก็แม่กับน้องก็นอนแล้วพอดี มัน แบ้เข้ามาก็เลยเขาเลี้ยงกันครับ
ตาแค่นี้ครับ
อึ่งเต็มปากฮะ เอา ถ้าน่ะตอบเลยกบมันเนี่ยแซ่บ
มันบ่ซื้ออึ่งแล้วครับ
บ่แม่นส่วนของกบแหม
ไอ้ สู้น่องบ่ได้ครับ
เอาดีๆคันเจ้าสิเข้าไปเบิ่งอยู่เด้
แม่นอีหลีสู้หม้องน่องบ่ได้
นั่นบ่
แม่น เงียบอึ่ง
ยังหลายครับผม จงไว้ให้ไอ้
มันหอมกลิ่นบักแก้วอะ
อุ่นกินน้ำเสาฮะ
หอมมันหอมกลิ่นบักแก้วอยู่
นั่น เลิกงานพอดีตอนนี้ก็สิประมาณสิเข้า5 ทุ่มครับผม เสียงที่ยินอยู่เป็นเสียงแมงจีซอนไฟแมงดาครับผมอาจจะตอนปิดคลิปกินอิ่ม ก็สิย่างไปให้เบิ่งจักหน่อย
เอา อันนี้สมมติตัวมันแบบ
ลองสดเบิดตัวยังของด้วยมันต้องลงทุนให้ยูทูบเบอร์นี่
อันนี้ ลองมึงนะครับ
ไอ้โจเซนแนวว่า ดอกว่า
ลองหมดตัวบัง
โอ้ เพื่อนนี่แม่ไอ้ ว่าแต่ขยับว่าแต่จริงๆนี่หมาไอ้เป็นเอฟเฟียกเลยเนาะ ใบเตยใบเตยใบเตย เอาจริงเอาใบเตย
แบบ มันหอมกลิ่นบักแพร้วพอดี
มาผมก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับผมแซ่บอีหลีครับอันนี้ก็คือ วัวเพราะว่าถึงฮ้อนถึง เมื่อยถึง เปียกถึงซุ่มกับผมขออนุญาตกินแซ่บๆแล้วก็คลิปนี้ขออนุญาตนำเสนอ วิธีการเฮ็ด ครับผม แซ่บครับผมแล้วก็ โฆษณาส่องให้หมู่จักหน่อยครับคิวอาจสิแบบว่าบ่เที่ยงปานใด ถึงหมู่มันมามันก็เลิกงานมันก็เมื่อยมีการเป๊กเหล้าขาวไปนำครับผมแล้วก็เหลียมาสู่ผมกักหนึ่งซัวอึ่งสุกครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมกับฝากติดตามน้องครับขอให้เบิ่งในช่อง YouTube ครับผมผมเป็นคนเปิดให้แล้วก็ที่มีคลิปผมน้ำแล้วก็ที่เป็น ป๋องคือป๋อง
ป๋อง Channel ครับ
ป๋อง Channel ครับผมเป็นภาษาไทยขอให้เบิ่งครับผม ผู้ใดมาจากช่องผมก็ขอไปเป็นกำลังใจให้น้ำครับผมหนาครับผมสำหรับผู้ใดที่อุดหนุนเจ้าบองครับผมเจอกันคลิปหน้าครับกะ
ขอบคุณไปล่วง
สวัสดีครับผู้ใดบ่มักเนาะขอโทษขออภัยไปเลยมีคนมักคนบ่มักผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
แมนครับ มาครับ
มาส่งถ่ายเลย
ส่งท้ายครับ
ปึ๊บ ดูแล้วผม
สวัสดีครับ